มาสนุกสุขภาพดีด้วยกันนะคะ คลิปนี้แกว่งแขนลดพุง 15 นาทีก่อนจะเริ่มกันมา warm up กันค่ะหมุนไหล่ก่อนเนาะ 1 2 3 4 5 และ 6หมุนกลับขา 1 2 3 4 5 และ 6หมุนแขนหน่อย 1 2 3 4 5 และ 6หมุนไปข้างหลังค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 เปิดขาและสะโพกเลย แน่นอนว่าแกว่งแขนกับกิ๊กเนี่ยเราไม่ได้ให้แกว่งแขนอย่างเดียวเนาะขาเราก็บริหารด้วยนะคะ จะได้แบบหลาย ๆ ส่วนเลยเนาะ ท่าแรกที่ขอ basic เลยง่ายๆค่ะแกว่งแบบครึ่งนึงก่อนเนาะแค่นี้แขนประมาณไหล่นะคะ แล้วก็แกว่งมา ลงแบบนี้เลย เอา 20 ครั้งค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยนะ 1 2 3ปล่อย 1 2 3ไม่กระชากเนาะ4 5 6 7 8 9 10 อีก 10 ค่ะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 อีกครั้งหนึ่ง 20 เยี่ยมมากต่อไปค่ะ จับเอวข้างหนึ่งเนาะทีนี้ยกขึ้นมาสุดเลย ก็แกว่งมา อย่าลืมนะคะ ไม่กระชากเนาะไม่เหวี่ยงแรงจนเกินไปค่ะ แกว่งมาแบบเป็นธรรมชาติเลย แบบนี้เกร็งหน้าท้องไว้นะคะพร้อมค่ะ ข้างนี้ก่อนเนาะข้างละ20 ค่ะ 1 2 3ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 อีกครั้งหนึ่ง 20 ฝั่งนี้ค่ะมาเตรียมตัว 1 2 3ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เก่งมากต่อไปค่ะเราจะแกว่งแบบนี้เนาะขนานด้านแบบด้านข้างแบบนี้นะคะเป็นแนวราบแบบนี้บ้างท่านี้เนี่ยได้หลังด้วยนะคะได้หลังด้วยดีมากๆเลยมาสับแบบนี้แหละค่ะขึ้นลงขึ้นลงสลับเลยนะคะมาขาก็คือนิ่งเนาะกางไว้ประมาณไหล่ค่ะจะได้ยืนได้แบบมั่นคงค่ะ20 ครั้งเนาะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่งนี่10เป็นยังไงคะนอกจากแขนแล้วเนาะไหล่ด้วยหลังด้วยนะคะท่านี้ดีมากๆเลยมาทีนี้ยกขากันด้วยดีกว่าแกว่งแขนด้วยยกขาด้วยนะคะมาแกว่งแขนสับข้างนี้ลงพร้อมทั้งยกเข่าขึ้นมาค่ะข้างนี้ง่ายๆเลยข้างนี้แค่นี้เนาะง่ายๆค่ะตรงนี้เนี่ยบริหารหน้าท้องด้วยเนาะช่วงล่างขาและสะโพกด้วยมาค่ะพร้อมนะข้างนี้ก่อน20 ครั้งค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้ว10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เยี่ยมมากฝั่งนี้ค่ะเหมือนกันเลยนะพร้อมค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19อีกครั้งหนึ่ง20เยี่ยมมากค่ะมาทีนี้ไปด้านข้างบ้าง ไปด้านข้าง แล้วแกว่งแบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะโค้งไปนิดนึงโค้งไปนิดนึงจะได้ยิ่งกระชับต้นแขนเนาะโค้งไปแบบนี้นะคะโค้งไปแบบนี้นะ แบบนี้ ว่าไปแบบโค้งแขนหน่อย โค้งหน่อยจะรู้สึกว่าตรงนี้นะตึงเลยนะคะ ข้างละ20ค่ะฝั่งนี้กางขาออกมาด้วยเนาะ บริหารขาด้วยค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่งและ20เยี่ยมค่ะฝั่งนี้นะเหมือนเดิมซ้อมก่อน โค้งขึ้นมา โค้งขึ้นมาพร้อมทั้งกางขาออกไปค่ะพร้อมนะ1 2 3ไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เยี่ยมมากทีนี้บริหารน่องด้วยค่ะ ยกแขนชูสุดเลยพร้อมทั้งแกว่งลงมาแล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นนะคะปึ๊บแบบนี้เลยง่ายๆเลยเนาะ ง่ายมาก ง่ายมากได้หลายส่วนเลยมาค่ะ พร้อมนะ20ครั้งเหมือนเดิมไม่กระชากนะเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยค่ะพร้อม1 2 3ไป1 2 3 4ให้ดูด้านข้างเนาะ5 6ด้านหลังเนาะ7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่งและ20เยี่ยมมากค่ะเป็นไงคะ โดนเลยปวดน่อง <laughs> โดนน่องนะคะมาต่อไปเอวบ้างแกว่งแขนแล้วก็ได้เอวด้วยนะ นี่ปัดไปด้านข้างค่ะ ด้านข้าง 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 ด้านข้างอันนี้ซ้อมเนาะ <laughs> ซ้อมจะรู้สึกเลยว่านี่โดนเอวข้างเอาทีละข้างก่อนข้างนี้ก่อนนะคะขอ20 ครั้งค่ะพร้อมนะ1 2 3 ไป 1 2 3 4เก่งหน้าท้องไว้5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เยี่ยมมากฝั่งนี้ค่ะมาซ้อมก่อน ง่ายๆเลยเนาะ เอวข้างค่ะ เอวข้างปัดไปข้างนะจะโดนเอวด้วยนะคะพร้อมค่ะ ทางนี้นะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เยี่ยมมากต่อไปแกว่งแขนเหมือนเดิมทีนี้เนี่ยเราพับศอกแค่นี้ค่ะพับศอกแค่นี้ไม่ได้ยืดตรงเนาะปกติเรายืดเราแกว่งเนาะนี่เราพับแค่นี้เลยพับนะคะ แล้วก็แกว่งแค่นี้หย่อนสะโพกลงมานิดนึง ได้บริหารนะคะช่วงบนด้วยเนาะแล้วก็ตรงนี้เกร็งค้างเอาไว้เลยนะคะเดี๋ยวกิ๊กนับเนาะ20 ครั้งค่ะแป๊บเดียวนะคะได้บริหารขาและสะโพกด้วยหย่อนลงไปนิดนึงถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนเจ็บเข่าหย่อนลงมาแบบนี้ไม่ไหวไม่เป็นไรยืนตรงก็ได้นะคะยืนตรงแล้วก็แกว่งแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครไหวก็ลงมาทำท่านักวิ่งแบบนี้เนาะ20 ครั้ง1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เยี่ยมมากเป็นไงคะง่ายเนาะแป๊บเดียวเอง ต่อไปเอาง่ายๆเลยส้นปักพื้นนะคะพร้อมทั้งแกว่งขึ้นแบบนี้ค่ะปกติเราแกว่งลงเนาะทีนี้เราขอแกว่งขึ้น แค่นี้ ทีละข้าง ทีละข้างง่ายๆเลยเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะและทั้งแขนและขาเลยนะเกร็งหน้าท้องด้วยค่ะพร้อมนะฝั่งนี้ก่อน20 ครั้ง1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้ว13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เยี่ยมมากค่ะฝั่งนี้นะเหมือนเดิมซ้อมก่อน ซ้อมก่อนง่ายๆนะคะแค่ส้นปักพื้นแล้วก็แกว่งขึ้นไปข้างหน้าแค่นี้เลยมาพร้อมค่ะ1 2 3เกร็งหน้าท้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่งและ20เยี่ยมมากค่ะมาต่อไปแกว่งมาเป็นแบบนี้ระนาบด้านข้างพร้อมทั้งนะคะกางขาออกมาสลับเลย แบบนี้ แขนไหล่หลังพร้อมทั้งช่วงล่างค่ะ หลายส่วนเลย แค่นี้เลยง่ายๆทำช้าๆไปพร้อมๆกิ๊กนะคะสบายๆค่ะ มาซ้ายขวากิ๊กนับเป็น1ครั้งนะคะทำพร้อมกัน20ครั้งค่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ก่อนเนาะเตรียมตัวค่ะเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดนะ1 2 3ไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วนะ11 12 13 14 15 16 17 18แล้วค่ะอีกนิดเดียว19และ20เยี่ยมเลยเป็นไงคะพอท่านี้ ร้าวๆเดินๆแขนไหล่นะคะมาส่งท้ายนะคะอีกนิดหนึ่งดึงเข่าขึ้นมาค่ะพร้อมทั้งแกว่งแขนขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเราพับแค่นี้เนาะไม่ต้องยืดสุดแล้วค่ะทีเนี้ย กิ๊กอยากเน้นช่วงล่างละส่งท้ายนี้ทำพร้อมกันเลยค่ะ ทำพร้อมกันเลยไม่ถึง1นาทีแล้วจะครบแล้ว15นาทีเร็วมากเลยเนาะทำไปคุยไปเร็วจังเลย เร็วมาก ใครยังเครื่องร้อนอยากต่ออีก มีอีกหลายคลิปเลยนะคะ สนุกสนุกเนาะเผื่อถ้าเกิดว่าอ่ะคลิปนี้แกว่งแล้ว อยากจะไปเดินออกกำลังกายกับกิ๊กก็ไปเดินได้ มีอีกหลายคลิปเลยค่ะอยากจะไปคาร์ดิโอก็คาร์ดิโอได้เนาะ มีทั้ง bodyweight ด้วยก็มีนะคะ weight training ก็มีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาน้อยใน 15 นาทีก็โอเคละ ว่าไปเหงื่อซึมเหมือนกันนะ <laughs> ได้เหงื่อเหมือนกันค่ะ สดชื่นเลย นิดเดียว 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 เกร็งหน้าท้องไว้ เกร็งหน้าท้องไว้ เยี่ยมค่ะ เก่งมากมายืดกล้ามเนื้อกันนะคะ แขนไหล่เลย มาหายใจเข้าลึก หายใจออกยาวค่ะยิงนับ1 ถึง 5เนาะ1 2 3 4และ5เปลี่ยนฝั่งค่ะ ฝั่งนี้ 1 2 3 4และ5มายืดคอและบ่าเลยค่ะ ผลักไปเบาๆนะคะ 1 2 3 4และ5เปลี่ยนฝั่งค่ะ ฝั่งนี้ 1 2 3 4และ5มาทำท่าถอดเสื้อค่ะแบบนี้นะ ขอ10 ครั้งค่ะ 1 2 3ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9อีกครั้งหนึ่งและ10โอเคค่ะ เดี๋ยวยืดขากันแล้วนะ ขาประมาณนี้นะคะ เกือบจะชิดกันเลยทีนี้มือยืดไปสุดนะคะ แล้วก็เอามือลงมาเนี่ย ถ้าถึงปลายเท้าไหวถึงปลายเท้า ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรทำเท่าที่ทำได้นะคะ ได้แค่ไหนแค่นั้น พร้อมนะคะ ลงมา 1ขอ8 ครั้งนะคะ ค่อยๆลง 2ยืดมาสุดเลย2แล้วนะ 3จะรู้สึกเลยนะว่าแบบหูยืดสุดๆนะคะ 4ยืดขาบ้างเนาะ4แล้วค่ะ 5ขึ้นมา ลงค่ะ 6อีก2 ครั้งค่ะ แล้วนะ 7อีกครั้งหนึ่งและ8เรียบร้อยตบมือให้เต้งหน่อยเร็วเย้ เก่งมากค่ะ